นี้ทุกคนมีน้ำใจกับผมมากเลยครับ ต้นไผ่กอนี้ก็ใหญ่มากแล้วก็ มีหน่อไม้อยู่เต็มไปหมด นี่ก็น้องติ๋ม กำลังใช้มือแทนเสียม ขุดหน่อไม้
ขุดน้ำมัน
จะให้ผมกลับไปกินที่น้ำปาดนะครับ ตอนนี้นับได้แล้วมีกี่หน่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่อขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคนมากเลย
เจ็ด
โอ้
แปดเก้า
ใช่ส่งให้ผมไปกินที่น้ำปาด โอ้โห
เอาโพสลงมาเลย
แทนที่จะช่วยผมต่อท่อ หาหน่อไม้ เพื่อผมจริงๆเลย โอ
ไม่เห็น
้ ดีมากเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ หาหน่อไม้ให้ผมกินที่น้ำปาด
ไม่เป็นไรค่ะหน่อละสองร้อยค่ะ
<laughs>
โอ๊ย ใส่หรือยังคุณเนี้ย
มันไม่หักหรอกลูก
โอ้
เดี๋ยวผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
แรงดีค่ะไม่เป็นไร
โหขอบคุณมากเลยลูก โอ้โห ผมมากินน้ำปาด โอ้โห หน่อไม้จาก หลังบ้านใหญ่ ไปกลับ พอแล้วมั้ง
ยังไม่หมดค่ะกำลังเอาอยู่
ไปแล้ว เอาใส่ในกระเป๋าผมใส่ถุงก็ได้
เอาใส่ซอยได้
ตรงไหน
เสร็จแล้วตัวนี้ต่อเสร็จแล้ว
ตรงไหน
ถุงถุงเหลืองนี่
ไอติ้มนอนได้แล้วเนอะ
ใส่ ไปเร็วหมดยัง
ยังค่ะ
ไม่ไปแล้วเหรอโรงเรียนทำมาที
นี่ค่อยเอาลวดมาต่ออีกทีนึง
เอาหน้านอนค่ะหน้า
นี่นิ้วครึ่งลดมาเป็น นิ้วสองหุ่นนะ จากนิ้วนิ้วสองหุ่นก็ลดเป็นหนึ่งนิ้วตรงตรงปลายนู้น
อ่า
ป้าป้าป้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะ
กลับบ้าน